สวัสดีครับผมพบกับผมโลเกตช่องคนดีเพื่อคนดูครับผม <laughs> ซึ่งวันนี้ครับผมเราจะมาทำการหาโกโจซาโตรุเวอร์ชั่นผู้หญิงน่ารักคาวาอี้นะครับผมซึ่งมีน้องๆบอกพี่ครับพี่โกโจซาโตรุอยู่ในแคปซูลนี้ครับพี่หากพี่อยากได้แล้วก็พี่ก็จะไปลองเติมสุ่มดูพี่โกโจ drop rate 0.4% น้องๆน้องชายพี่กินน้ำมะนาวหน่อยไหมน้องเสียงแหบไปแล้ว <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่า FC หลอกกูป่ะนะแต่ว่าผมไปทำการเบิก Robux มาแล้วนะผมจากการที่น้องๆซื้อเสื้อผมขอบคุณทุกคนมากครับผมฮะและซึ่งวันนี้เรามาทำการขอสุ่ม100 ลูกกันแล้วกันคุณดูว่าเราจะได้โกโจซาโตรุเวอร์ชั่นผู้หญิงหรือไม่แต่ว่าต้องมีคนสงสัยแน่พี่เอาทำไมอ่ะพี่ก็มีโกโจเวอร์ชันผู้ชายอยู่แล้วนะพี่ skill เหมือนกันเป๊ะๆเลยแน่นอนครับผมคนดูฮะเวอร์ชันผู้ชายนั้นมันไม่มีนมยังไงล่ะอันดับแรกขอซื้อก่อนเลยมันสามารถ trade ได้ไหมถ้า trade ได้จะได้ไปหา trade มาเพิ่มนะครับผมคนดูเรามี10,000 Robux แต่เราไม่สุ่มหมดกันแล้วกันนะครับผมเพราะว่าส่วนที่เหลือนั้นเราอยากไปทำการเติมToilet Tower Defense นะครับผมไปหาตัวเทพๆดีกว่านะครับผมลองดูเริ่มที่30 ลูกก่อนแล้วกันหากซื้อ100เดี๋ยวมันได้เลยแล้วก็มันจะฮานะครับผมคนดูเปิดได้ทีละ5ครั้งครับผมมาครั้งแรก <laughs> เกลือสินะเกลือสินะอุซบมาอุซบ3โงกุล อุ้ยมิคาซาใครที่สุ่มได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ครับผมคุณดูว่านอกจากโกโจมีตัวอะไรอีกอะคนดูหรือว่าเป็น skin หมดเลยถ้าเป็น skin หมดเลยนี่โคตรไร้ประโยชน์เลยนะครับผมโคตรไร้ประโยชน์โอ้ my god เกลือจัดทำไมโลก2มันผมสุ่มแล้วมันไม่มีเสียงของคนดูตั้งแต่พูแล้วคนดูผู้สุ่มโลก2ก็ไม่มีเสียงนะครับผมไปหาที่สุ่มใหม่ดีกว่าแถวนี้ดูไม่ค่อยดีแถวนี้ดูไม่โอเคขออนุญาตนั่งสุ่มนะครับผมมายืนสุ่มแล้วมันเมื่อยครับผมมาหนักดวงหนักดวงมันดวงมันดีเกินนะมา <laughs> โอ้ยตัวอะไรอะคนดูจำไม่ได้ในเอจิโกะนะครับผม ที่เป็นหัวหน้าหน่วยนะโอเค โอเค เกลือจัด เกลือจัดเอ้ยมันยังไม่ถึงครึ่งทางเลยใช่ไหมคนดูเป็นการลองเชิง ลองเชิงมาว่า มาว่า30 ลูก30 ลูกไม่ได้เลยอ๋อฮะ อ๋อฮะ อ๋อฮะ What the โอ้ใครมา trade ขัดดวงใครมา trade ขัดดวงโอ้เมื่อกี้ผมเกือบดวงดีแล้วก็ดูมีคนมา trade ขัดดวงเราเฉยเลยไปหาที่แอบดีกว่าหาที่แอบสุ่มคนดูฮะแอบเนียนๆดวงจะได้เดินผ่านได้นะครับผมว่าตรงนี้แหละเนียนมาครับผมทำการซื้อต่อซื้อเพิ่มเลยถามว่าแพงไหมก็ผมมองว่ามันก็ราคาถือว่าไม่แพงนะคุณดูฮะก็10 ลูก300เราเคยซื้อ10 ลูก 2,000 มาแล้วนะครับผมในเพจซิมใช่ไหม <laughs> โคตรแพงอะราคานี้ถือว่ารับได้อยู่คุณดูฮะซื้อเพิ่มไปซื้อเพิ่มไปเอาเท่าไหร่ดีรอบนี้คนดูเท่าไหร่ดีซื้อเพิ่มอีก30 ลูกกลายเป็น60 ลูกแล้วคนดูฮะมา60 ลูกมันต้องได้บ้างว่า เปิด5ลูกพร้อมกันไม่ได้เปิดทีละลูกอาจจะได้ก็เป็นได้ครับผมคนดูเปิดทีละลูกมาเฮ้ย เอาดี เฮ้ย drop rate อะไรเนี่ย มันต้องแบบว่าหลุด rate มาสักตัวแล้วแหละจริงๆ <laughs> มาอีกแล้วคนดูมาอีกแล้วตัวนี้ อุซบ อุซบมาบ่อยจังอะพี่ my god อ๋อ อ๋อ ไม่มีหรอกคนดูไม่มีหรอกคำว่าหลุด rate อะไม่มีหรอกหลุด rate การันตีก็ไม่มีด้วยใช่ไหมนี้ขอเดาเลยการันตีไม่มีแน่นอน หลุด rate บ้างว่า <laughs> ไม่มาเลยเหรอพี่โกโจอะหรือว่าคนดูหลอกกูวะคนดูไม่น่าหลอกผมนะคนดูใช่ไหมคนดูไม่หลอกผมอยู่แล้วมา ไม่นะ โคตรเกลือ โคตรเกลือ โอ้โห โงกุลไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโอ้โหคนดวงดีเรามีสิทธิ์ไหมจ้าเนี่ยดวงดีมีสิทธิ์ไหมจ้า มา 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 อุซบ เหลือแค่5แล้วเฮ้ยเดี๋ยวได้เหรอ ตัวอะไรอ่ะนักดาบจากเรื่องอะไรก็ไม่รู้ก็ดู เฮ้ยแต่เวอร์ชัน summer ดีป่ะคนดูตัวนี้แต่ได้อยู่ได้อยู่ถือว่าไม่เกลือ <laughs> ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเค มาสวยหมดสวยหมดสวยหมดมาดูกัน มาดูกัน ว้าว เฮ้ยเริ่มมีอุ่นใจ ชื่นใจหน่อยในสกรีนไม่มีมันเป็นตัวเหรอ มันเป็นตัวละครเหรอคนดูเมื่อกี้เป็นตัวนักดาบนะครับผมนั่นเป็นตัวละครนะฮะ5 ดาว อ่ะลองดูนะครับผมเรามาลองดูกันสิตัวไหนเอ่ย ตัวล่าสุดใช่ไหมนี่ไง เฮ้ยมี blessing ด้วย damage 5,000 ทุก7 วิคนดูมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกคนดู <laughs> มันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็ยังเป็นตัวแบบยังดีกว่าได้ skin อ่ะยังดีกว่า skin ขอดู drop rate หน่อย drop rate 18% หรือว่า 1.5 วะแต่ขอเดาน่าจะ18% นะครับเพราะว่ามันเป็นตัว special เองแค่ตัว5 ดาวเองนะครับผมแต่ก็โอเคคนดูยังพอเริ่มเห็นแววความหวังดีกว่าได้อันนั้นล้วนนะครับผมดีกว่าได้นั้นล้วนนะฮะมาซื้อเพิ่ม ตอนนี้ก็ทำการซื้อมาครบแล้ว100 ลูกนะครับผมจริงๆทำในส่วน Star Pass ก็ได้ใช่ไหมแต่ว่ามันได้น้อยผมว่าเติมน่าจะโอเคกว่าน่าจะไวกว่าครับผมซึ่งรอบนี้เราจะทำการสุ่มที่โลกหนึ่งกันลองใส่ blessing ซิว่าเท่หรือเปล่า เผื่อคนอยากได้โอ้โห เป็นดาบเนี่ยครับผมเป็นดาบปืนฉีดน้ำนะฮะจากเรื่องอะไรมันหน้าตาคุ้นๆจัง Sword Art ไหมไม่ใช่ผมว่าไม่น่าใช่ Sword Art ผมน่าจะมั่วเอานะครับผมคนดู แต่มันดูว่าตาคุ้นๆจังถ้าเกิดเป็นแนวต่างโลกที่ผมไม่ค่อยจะคุ้นเลยคนดูไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เลยนะครับผมไปหาที่เปิดดีกว่าเขาขายกันตัวเท่าไหร่อย่าขอเดาเลย50 บาทถึงปะคนดู 50 <laughs> บาทถึงไหมมาทำการเปิดกันต่อเลยนะครับผมคนดูมาเห็นไหมคนดูพอเรามาเปิดโลกหนึ่งมีเสียงคนดูฮะเปิดโลกสองไม่มีเสียง มารัวๆรัวๆโอ้งอกุล งอกุลอุซับ เปิดทีละอันดีกว่าทีละอันมา ทีละอันโอเคไม่ได้ ไม่ได้ ยังไง ไม่ได้ My God มา5แล้วกัน อย่างน้อยขอดูตัว epic ก็ได้หรือว่าตัวเรามัน epic แล้ววะคนดูใช่ไหมไม่รู้ว่า มัน drop rate มันดู5ดาวมาดูกระจ้องร้องก็ไม่รู้ว่ะ มาเปิดเดินเปิดเดินเปิด เดินเปิด <laughs> ดูดดวงคนอื่นเดินเปิดดูดดวงคนอื่นมาโอ้มิคาซามาแอบเปิดในคุกดีกว่าคนดูแอบเปิดในคุกอิมเพียดาวดีกว่า มาลงหอคอยนะครับผมเห็นว่าไม่ได้ไอเซนด้วยใช่ไหมถ้าเกิดลง100ชั้นแต่ว่าโอ้ย100ชั้นเลยเหรอพี่เอาดี แม่งโคตรนานมาครับผมครับเปิดเลย ฮึบโอ้ยได้โนเอลมา ดีปะวะไม่เคยได้ด้วยดิตัวนี้ เฮ้ยย่า มา ฮึบ มา <laughs> ไม่มีทองซะหน่อยเหรอ ทองแบบทองแท่งๆอะไม่มีเลยเหรอโอ้โหสีทองไม่โผล่เลยผมดวงกากมากเลยเกมนี้ไม่ลงถ้าเกิดแบบว่า วันพีชบอนตี้รัตอะไรเงี้ยคุณว่าดวงเราค่อนข้างจะดีมากนะครับผมคนดูแบบว่า เทพนี่กากแค่ไม่กี่ครั้งเองเฮ้ยไม่ใช่เอเลนเหรอตัวนี้ผมยังหาเอเลนไม่เจอแต่อัปเดตมา <laughs> ผมยังไม่รู้เลยเอเลนตรงไหนเนี่ยคนดูมาครับผมเปิดให้หมดแล้วกัน มา โอ้ ยังไม่เห็นเงาของโกโจ ไม่เห็นเงาของโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไอเซลตัว6ดาวอย่าบอกนะนี่1% คนดูโอเคถือว่าคุ้มอยู่วันนี้ถือว่าไม่เสียเปล่า ถือว่าไม่เสียเปล่า <laughs> ได้อยู่ได้อยู่ไอเซนมัน skin ป่ะวะแต่ผมขอเดาเลยว่ามันน่าใช่น่าจะเป็นตัวละครนะครับผมโนเอล โนเอล อ๋อแต่เราเอาโกโจอ่ะจะได้โกโจ damage 9,000 โจมตีทุก5วิเว้ยไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดานะไอเซนคือชื่อว่าไอเซนรับรองโหดแน่นอนพูดถึงไอเซนไปเมื่อกี้เองคนดูได้ว่าไอเซนมาเฉยนะครับผมดูมาว่ะคนดูผมมาว่ะวันเนี้ยแต่มันไม่มี blessing อ่ะไอเซนไม่มี blessing นะผมโคตรกากเลยโอเคครับผมวันนี้ถือว่ายิ้มได้แล้วคนดูถือว่ายิ้มได้แล้วตัว 1% มา ถือว่ายิ้มได้ แต่อยากได้โกโจจริงๆนะเนี่ย จะได้โกโจอ่ะ ได้ไหมครับ <laughs> แอดมิน ฟุตได้ไหม ลิบินด้าเอาไม่ใช่ผิด map <laughs> ผิด map ผิด <laughs> map เยอะเลยมาซึมต่อ ซึมต่อ โอ้ไม่นะ ไม่นะ ไม่นะ มันย่อยได้ปะวะคนดูเฮ้ยมันย่อยได้ดีหว่าคนดูโอเค ย่อยให้หมดเลย ย่อยให้หมด มาย่อย ย่อยต่อ ย่อย ย่อยมาสุ่ม skin ไม่ใช่อยู่แล้วคนดูย่อยมาสุ่มโอเค สวย โอเคคนดู8อันย่อย1อันนะครับผมเหลือ7อันแล้วพี่ให้เอาว่าไงน้องชายพี่ FC แม่ว่าไงน้องชายพี่อวยพรพี่หน่อยสิ ว่าไงมีอะไรน้องชายมีอะไรอย่างนั้นเหรอเอาเป็นว่าเราให้ FC อวยพรเราหน่อยดีกว่าคนดูฮะผมว่าคำอวยพรจาก FC น่าจะดีพอสมควรเลยอาจถ้าเราได้สุ่มได้ก็ไปได้นะครับผมพี่กำลังจะสุ่มเองคนละเองอาจจะได้ออกคลิปวินาทีได้โกโจซาโตรุเวอร์ชันผู้หญิงเลยนะเว้ย อวยพรหน่อยขอให้โชคดีขอบคุณครับน้องชายขอบคุณครับมาคนดูเรามาทำการสุ่มและทำการย่อยต่อดีกว่าฮะเรามาทำการย่อยต่อดีกว่าเนี่ยอุซบเนี่ยคนดูย่อยหมดไม่สนลูกใครย่อยให้หมดนะครับผม เออใครมา trade อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเราจะย่อยแบบเต็มระบบได้มาทั้งหมด10อันคนดู <laughs> ได้มาแค่10อันเองไม่เป็นไรสุ่มมาต่ออย่าเพิ่ง trade น้อง โอเคโงกุล มาต่อโอเคโงกุล2 double มาต่อโอเคโงกุล3 double 4หรือเปล่า4 double 5 double ดวงอย่างโง่มา5ลูกสุดท้ายโอ้ยทอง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  เฮ้ยแต่ก็ดวงดีคนดู FC อวยพรเราอย่างน้อยก็ได้นะครับผม2ตัวว่ะได้2ตัวราคาเท่าไหร่คนดูคอมเมนต์ไว้ละกันนะครับผมฮะสุ่มให้หมดเต็มระบบจัดไปสุ่มให้หมด <laughs> ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอเคเรียบร้อยสุ่มทั้งหมดวันนี้ก็คือ110ลูกนะครับผมคนดูฮะเกลือมากๆนะครับผมแต่ว่าเราได้ไอเซนกับได้ในส่วนของ ตัวอะไรไม่รู้ตักดาบอีก2นะครับผม2ตัวก็ ผมมองว่าผมว่าโอเคนะนี่ไม่ได้แย่นะครับผมฮะอย่างน้อยก็ยังมีตัวหลุด rate มาบ้างนะครับผมคนดูใครที่สุ่มแล้วได้ในส่วนของโกโจและตัวก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะครับผมว่านักดาบเนี่ย 18% คนดูแล้วก็ไอเซนเนี่ยน่าจะ 1% นะครับผมหาที่อยู่ใน rate เมื่อกี้ส่วนโกโจนั้นก็คือ 0.4% นะครับผมสรุปเลยก็คือเกลือนะครับผมบอก FC ก่อนเกลือเราเก็บดวงไว้สุ่ม map อื่นดีกว่าคนดู map นี้ไม่ไหวจริงว่ะคนดูไม่เคยสุ่มได้ตัวดีๆเลย map เนี้ยพี่แกอัดตอนเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอจะอัดตอนเนี้ยและจัดหน้าแอดมินด้วย <laughs> อัดคลิป3 ทุ่มมันแปลกตรงไหนในคนดูก็อยากมาเล่น3 ทุ่มบ้างเอาละฮะจะมาลอง test ในส่วนของ skill กันซึ่งบอกเลยว่าจริงๆคือก็ไม่ได้คาดหวัง <laughs> เท่าไหร่เพราะเป็นตัวสะสมนะครับผมคนดูมันเป็นตัวสะสมนะก็เราจะมาลองเลยสำหรับในส่วนของไอเซนนะครับผมเวอร์ชัน summer นะครับผมแต่คิดว่าไม่น่าจะมีพลังอะไรขนาดนั้นแต่มัน6ดาวเลยนะ6ดาวด้วย มาครับผมกับในส่วนของตัวอะไรก็ไม่รู้ที่ใช้ปืนฉีดน้ำนะฮะอยากเห็นผมให้อยากเล่นเห็นอยากเห็นผมเล่นแบบไหนก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับผมคนดูจะได้ไปลองเล่นดูช่วงนี้คือติดนะด้วยเดี๋ยวคนดู <laughs> Skibidi Toilet นะครับผมไปหาเงินสุ่มกันอยู่หาตัว trade กันนะครับผมได้ตัว legend มาบ้างแล้วนะฮะตอนนี้โคตร full item option เลยเรามาดูไอเซนกันก่อนเลยครับผมการโจมตีของโอ้ยใช้ดาบฟันวิญญาณนะครับผมซึ่ง เรื่องบีนั้นข้อมูลเราค่อนข้างจะน้อยมากครับผมเราไม่ค่อยรู้เท่าไหร่เลยคนดูโอ้ยมีไฮบริดด้วยเหรอแปลว่าตีทั้งแอร์ทั้งเลยนะครับผมคนดูประมาณนั้นคือรู้แค่ไอเซนน่ะมันภาคแรกๆนะครับผมภาคที่อิจิโกะบุกโซสตี้ครั้งแรกก็คือแม่งตายห่าใช่ไหมคนดูฮะไอเซนแม่งโดน <laughs> ฆ่าตายแต่เดี๋ยวคือแผนนะครับผมฮะอ่ะ Blue Energy เรามาดูกันเลย Blue Energy สามารถทำได้นะครับผมว้าวอู้ท่าสวยนะกลางอาณาเขตนะครับเต็ม damage 700,000โจมตีทุก5วิก็ถ้าเกิด boost ไอก็น่าจะแรงอยู่มั้งแต่ว่า <laughs> ผมว่าตัวอื่นดีกว่าว่าตัวอื่นดีกว่าเน้นสะสมก็ใช้ได้แต่ว่ามันไม่มี blessing กันสิคนดูประเด็นคือ6ดาวมี blessing นะครับผมถ้าเกิดเรา boost ในส่วนของไอเพิ่มเข้าไปนะครับผมฮะ250 buff นะเรามาลองดูกันก็2.6 ล้านก็อุ้ยแรงอยู่นะแรงใช้ได้อยู่นะครับผมเรามาลองดูสาวน้อยนักดาบที่ใช้ปืนกันเลยคนดูฮะก็ตัวนี้มี blessing ผมชอบตัวนี้มากกว่าว่ะคนดูตัวที่มี blessing ด้วยนะครับผมแต่ว่า damage ก็ <laughs> ยิงปืนฉีดน้ำ <laughs> ธรรมดามากดูไม่มีความแรงเลยพออัพขึ้นมาก็เป็นหมื่นโจมตีหลักแสนก็ใช้ได้นะครับผมคนดูถือว่าใช้ได้อยู่มาอัพไปเลย เกเซอร์เกเซอร์คือท่าอะไรไม่รู้นะครับผมเอามาลองเรียกกันเลยนะคะ มา อัพเลย20,000พออัพตันปุ๊บว้าวมาดูท่าการโจมตีกันเป็นการใช้ในส่วนของ ปืนฉีดน้ำผสมกับดาบนะครับผมยิง beam ออกมากลายเป็นปืนฉีดน้ำแรงดันสูงนะครับผมก็แค่นั้นแหละคนดูไม่มีอะไรเลยอย่าไปหาเปิดจะไปหาเติมคนดูดูแล้วไม่ค่อยคุ้ม <laughs> ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลยคนดูฮะเดี๋ยวคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายเหี้ยโคตรเกลือ